ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ชิวมากวิ่งขึ้น
พี่น้อยครับเชิญข้างล่างก่อนครับพี่น้อย
เอ้า
ไม่ใช่ทางนั้นครับ
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่ครับไม่ใช่ทางนั้นครับ
โอ้ยแต่ว่านะเจอกับแห้วทีไรเนี่ยมักจะนัดเจอกันในวัดอย่างนี้พี่ต้องขออนุโมทนาบุญสา
สาธุ
ธุ ว่าแต่พระวิหารอยู่ไหนอะจ๊ะจะไปไหว้พระกัน
พี่น้อยเห็นบันไดตรงนู้นไหมครับเนี่ยลิฟต์เนี่ยฝั่งเนี้ยครับ
บันไดเลื่อนเหรอ
บันไดจริงๆไม่เลื่อนครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันครับวัดก็อยู่ข้างบนครับ
อ๋อ คือวัดอยู่ บนนู้นเหรอ
ใช่แล้วครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
ดีดีดีสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับผมกับพี่น้อยนะครับพาคุณผู้ชมมาที่วัดเขาสนามแจงตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมขาขอเคลียร์นิดนึงนะคะ คือยังไงนะวัดคืออยู่บนนู้น
อยู่บนนู้นแล้วเราก็ต้องขึ้นไปบนนู้นแต่ว่าไม่ไกลครับพี่น้อยพี่น้อยใจเย็นๆครับ
อ๋อไม่ไกล
แค่700กว่าขั้นเองครับ
แถวบ้านเนี่ย700กว่าขั้นเนี่ยแค่เหรอจ๊ะ
แค่ครับแค่700กว่าขั้นครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยพาพี่น้อยเนี่ยไปกราบพระอาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาเราขึ้นไปรับรองว่าพี่น้อยเนี่ยจะต้องรู้จักคำว่าศรัทธาแน่นอน
สาธุขอให้เป็นเช่นนั้นเถิด
แล้วเราจะเดินแบบชิลๆครับพี่น้อย พี่น้อยเราเจอพระอาจารย์แล้วครับ
โอ้ย ถึงแล้วสิวัด
นมัสการครับท่าน
นมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมนี่พระอาจารย์กลางครับครับผมพระอาจารย์กลางเดี๋ยววันนี้ผมจะขอนิมนต์ท่านนะครับให้ช่วยนำพวกเราขึ้นไปด้านบนทีได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวจะพาไปเนาะ
ครับ
ค่อยๆขึ้นไปนะ
ครับผม
พอดีท่านเจ้าวาดไม่ว่างให้อาตมามาแนะนำแทน
เจ้าค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ถ้าพูดถึงวัดดังในจังหวัดลพบุรีนะครับก็คงคิดถึงวัดเขาวงพระจันทร์กันอยู่แน่นอนเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับวัดเขาสนามแจงแห่งนี้นะครับอยู่ไม่ไกลกันลักษณะทางขึ้นก็คล้ายกันแต่ว่าระยะทางเนี่ยสั้นกว่าเยอะเลยที่สำคัญวัดแห่งนี้นะครับก็เป็นวัดสาขาที่177ของวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชาสุภัทโธพระเกจิอาจารย์ดังที่มีผู้คนเคารพศรัทธามากนั่นเองครับ ฟังแบบนี้เนี่ยเกิดพลังศรัทธาขึ้นมาทันทีมาวัดพลังใจเดินขึ้นสู่ตัววัดกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดแล้วนะครับพี่น้อยครับ
ใช่แล้วจ้ะนี่นะมันสืบเนื่องจากความศรัทธาพี่ก็เลยปล่อยวางกับความเหนื่อยทั้งปวงเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดู ที่แรกก็คือพระเจดีย์อมรจักรีศรีวิไลนะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของที่นี่
ครับ
โอ้เจ้าค่ะ
ครับผม
มายืนตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นรอยพระบาท4 รอย 5 รอยเรียงกันตามที่ท่านบอกก็คือตรงนั้นเป็นองค์ปฐมพุทธเจ้าองค์แรกแล้วก็ในกลับนี้
ครับ
กกูสันโธโกนาคมโน กัสสโปและโคตโม
อ๋อ
อื
อืม
ม
เรียงกันพระเจ้าห้า อีกองค์พระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ก็จะมาเหยียบที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อนี่คือเป็นอย่างนี้โดยตามธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติท่านไม่ให้ปรุง
ธรรมชาติเลย
ไม่เสริม
แต่งเลย
ครับ
แต่งเลยนะเจ้าคะ
ตรงนี้ไม่ให้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นให้สร้างครอบไว้รักษาไว้ไม่ให้คนมาเหยียบมาย่ำ
อืม
อืม
และจุดต่อไปครับพระอาจารย์กลางพาเรามาชมปราสาทพนมสุริยันกันต่อซึ่งสร้างในลักษณะของศิลปะขอมพระอาจารย์บอกว่าปราสาทหลังนี้สร้างมาได้ประมาณ10 ปีแล้วมีความงดงามโดดเด่นตั้งอยู่บนยอดเขาและก็ดูขลังมากครับ ที่สำคัญนะครับภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปหินขาวที่มีน้ำหนักประมาณเกือบ2 ตัน
ใช้เวลา 3 วันเอาขึ้นมาที่นี่
ในการที่ นำขึ้นมา
เฉพาะหน้าประตูมาถึงเนี่ย1 วัน
โห
เกือบ 2,000 กิโล
1 วัน
หนักมากนะครับ
กว่าจะตั้งได้กว่าจะเข้าไปช่องได้ คือ มันต้องใช้ความเพียรพยายามมากพอสมควร
แล้วต้องใช้สติปัญญาด้วยเจ้าค่ะ
ครับ
ใช่ต้องใช้ปัญญาด้วย
ดูจากช่องแล้ว เจ้าค่ะ
ปราสาทหลังนี้ยังได้สร้างครอบรอยพระพุทธบาทอีกรอยเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของพระศรีอริยเมตไตรอีกด้วยครับ
จากปราสาทพนมสุริยันพระอาจารย์กลางก็พาเราเข้ามาในวิหารเพื่อขอพรพระแก้วมรกตจำลอง และกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเกษมสันตจิตโตเจ้าอาวาสองค์แรกผู้ซึ่งบุกเบิกวัดเขาสนามแจงค่ะ
ก่อนจะโยมจะกลับก็ขอฝากคำสอนของหลวงปู่นะพระมาจากสองคำ คือพอรออาพระก็คือพอตัวหนึ่งละตัวหนึ่ง ถ้ารู้จักพอรู้จักละจะเป็นพระที่แท้จริงฉะนั้นก็ขอฝากพวกเราทุกคนนะชาวพุทธทั้งหลาย เราช่วยกันช่วยศาสนา ไม่ช่วยจับผิดไม่ช่วยทำลาย
เจ้าค่ะ
ช่วยเอาศาสนามาไว้ในใจเราหน่อย เอาศีลห้ามาไว้ในใจหน่อย จับผิดใครไม่เท่าจับผิดเจ้าของดูความบกพร่องของเรานั่นแหละคือดูแลศาสนา นะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ
สาธุเจ้าค่ะ
โอ้โหพี่น้อยครับได้ขึ้นมาบนนี้นะครับเราได้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจของคนที่สร้างที่นี่นะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยสวยงามมากที่สำคัญจุดนี้นะครับวิวทิวทัศน์โอ้โหอลังการมากครับผม
อืม อืม อืมเอาเป็นว่าพี่ต้องขอบคุณน้องแห้วมากเลยนะที่พาพี่ขึ้นมาที่ยอดเขาเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขออนุโมทนาบุญด้วยจ้ะสาธ
สาธุคุรับอืม
เออว่าแต่ว่านะ
ครับ
เรื่องของการสักการะจบไปแล้วคราวนี้ก็ขาลงเนี่ยมันพอที่จะมีแบบการย่นระยะทางได้ไหมจ๊ะ700นี่มันแบบว่า
อืม shortcut <laughs> ไม่มีครับพี่น้อยเราขึ้นมายังไงเราก็ต้องลงอย่างนั้นครับหรือว่าพี่น้อยจะอยู่ปฏิบัติธรรมบนนี้เลยครับ
เออมีไหม โอ้ย <laughs> ล้อเล่นแรงนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเอาเป็นว่าตัวพี่เนี่ยไม่ได้มีห่วงอะไรเลยพี่ห่วงก็แต่แห้วเธอจ้ะจะไปไหนมาไหนโอ้โหกลัวว่าจะหลง แสงสีเสียงพี่จะต้องไปด้วยจะได้พาคุณผู้ชมเนี่ย ไปเที่ยวในที่ต่างๆได้อย่างถูกต้อง
อ่าดีครับดีครับอ่ะ
ว่าแต่ว่าก่อนที่จะลงพี่ขอกำหนดลมหายใจแป๊บนะจ๊ะ
ตั้งสติ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
เอาละครับและเช้านี้นะครับผมอยู่กับสองแม่ที่ชื่อเดียวกันนั่นก็คือแม่น้อยนั่นเองครับ
อืม <chuckles>
อ๋อคนเนี้ยพี่น้อยแต่ท่านเนี้ยแม่น้อยนะครับ
ไหม อ๋อจ้า
ค่ะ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 
แม่น้อยสวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวชุมชนและเรียนรู้วัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยพวนนะครับที่บ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่แห่งนี้แหละครับ
อืม ใช่แล้ว
คุณแม่ครับถ้าหากว่าเรามาบ้านพวนสำโรงใหญ่เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นอะไรบ้างที่มาที่ไปของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็มีอาชีพการทอผ้านะเนาะ
อืม
เพราะว่า ชาวไทยพวนสำโรงใหญ่เนี่ยก็ อพยพมาจากเชียงขวางนะคะแล้วก็มาอยู่ที่วัดสำโรงใหญ่นี่
อืม อืม
ก็จะมีนำวัฒนธรรมนำเรื่องการประกอบอาชีพมาด้วย
อืม
การแต่งตัวการประกอบอาชีพแล้วก็วัฒนธรรมเกี่ยวกับ กำฟ้าสือกระจาดอะไรจะมีหลายอย่าง
อืมครับผม
บางอย่างก็ จะ สูญหายไปบางอย่างก็ยังรักษาไว้อยู่แล้วก็มี
โอ้ถ้ารุ่นแม่ช่วยอนุรักษ์เนี่ยหนูว่ายังอยู่
อีกยาวเลยครับ
แล้วก็มีการพูดเดี๋ยวนี้รุ่นแม่เนี่ยก็ยังพูดพวนกันอยู่ค่ะ
เราเดิน
ไปดู
ค่ะ
สาวๆที่ใส่มากระแหล่งเนาะ
อ๋อ แม่สวัสดี
สองสาว
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือชุด
ชุดมากระแหล่งค่ะ
มะกะแหล่ง
ที่อยู่กับบ้านของคนพวนนะคะ
อ๋อ
แต่แม่ นี้อายก็เลยใส่สบาย
อ๋อแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ตั้งอย่างนี้ค่ะตั้งอย่าง
ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือยังไงคะใส่ชุดอย่างนี้เพื่ออะไรคะ
ค่ะ ก็เพื่อ
สมมติหนูเป็นสาวๆหนูใส่ได้ไหม
ได้แต่
ได้เหรอ
สมัยก่อนนี่ ต้องเวลาเลี้ยงลูกนะทำงานเสร็จลูกร้องก็ เปิดข้างล่างมากินนมเลย
กินนมเลยเอ้ยเขามีฟังก์ชัน
อ๋อ
ใช่มีค่ะ
นะ อืม นอกจากวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วนะครับแม่น้อยบอกกับเราว่ายังมีประเพณีสำคัญอย่างประเพณีเทกระจาดและประเพณีกำฟ้าบูชาผีบรรพบุรุษที่ยังคงรักษาไว้อีกด้วยครับ โอ้แม่น้อยครับอันนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เล่นนางกวักค่ะนางกวักคือการเล่น
นาง
เล่นจากกวักนี่คือกวัก ทอกวักได้นะคะ
อืม
แล้วก็ เอามาเล่นยามว่างเวลาว่างหลังจากการทอผ้าการกอได้อะไรก็ มาเล่นนางกวักเหมือนทำนายทายทัก คล้ายผีถ้วยแก้วคล้ายหมอดูนะคะ
อืม อ้าว
แต่วันนี้ก็จะมีการเชิญนะคะมีขันห้าเชิญ
ค่ะ นี่นะคะขันห้า
ค่ะ เชิญวิญญาณบรรพบุรุษ
อืม
มา เข้าในกวักนี้สมัยก่อนก็ เสื้อผ้านี้ก็จะเป็นของแม่ไม้แม่คานก็เป็นของแม่ไม้เครื่องทรง
ครับ
อืม
ทั้งหลายนะคะ
ก็คือจะใช้ของแม่ม่าย
ของแม่ไม้ทั้งหมด
แม่ม่ายแบบลักษณะสามีเป็นยังไงคะ
สามีเสียแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็สมัยก่อนก็หัวก็จะเป็นกะลา
อื
อันนี้
ม
แม่ก็มาพัฒนาเอาหน้าหุ่นมาใส่
ใส่เป็น นางกวักเอ๋ยทะลักทักแท้แย่เจ้าแน่อีแม่เยยองหาคนยกคนยองให้สูงเพียงกลางจะด่าในอ้าง
สุขภาพเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ดี
ดี
โอ้ย
ลุงจะล้างมือ
น้องแฮวมีแฟนหรือยัง
เอาจริงเหรอลุ้นลุ้น
มียัง พอเหลือ พอโอ้
พอเขาไม่เปิดเผยโอ้
ย แสดงว่าเซ็นให้แน่เลย
พ่อยังรู้เลยอ่ะ
มี
เอ๊
มี
มาชัดมาก
ชัดเจนเลย
มี ใจจริงแล้วน้อยมีคำถามอีกเยอะเลยอะ
ค่ะ
โอ้ใจเย็นครับพี่น้อยครับเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับแม่น้อยจะพาเราไปเรียนรู้เรื่องผ้ามัดหมี่นะครับ
มา
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของชาวพวนนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องให้คุณผู้ชมพักสักครู่ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่น้อยอยากจะถามอะไรพ่อเนี่ยถามเลยครับพ่ออิ่มยังอยู่นะครับเนี่ย
พ่อสนุกไหมคะพ่อสนุกไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ <laughs>
<laughs> พ่ออยากจะบอกอะไรบอกเลยค่ะ
บอกเลย
บอกว่าอะไรดีครับ บอกว่าอยากขอหมอลำเลยครับ พอแล้ว
พอ <laughs>
เที่ยวละไม
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ตอนนี้แม่น้อยพาเรามาเรียนรู้ภูมิปัญญาการทอผ้ามัดหมี่ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยพวน ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่สำคัญแม่น้อยยังเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน เพื่ออนุรักษ์การทอผ้ามัดหมี่ลายโบราณให้คงไว้ โดยเฉพาะได้คิดค้นและก็นำลายโบราณร้อยลายมามัดรวมไว้ในผ้าผืนเดียวกันอีกด้วยค่ะ
ความเป็นมาของหมี่ร้อยลายก็คือครั้งแรกโครงการของหม่อนไหมแพร่เขาจะให้ป้าทำมัดหมี่ผืนหนึ่งแต่ละผืนแต่ละลายลายแล้วถ้าแต่ลายนี่ก็จะเป็นร้อยละร้อยผืนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ร้อยผืนละค่ะ
ป้าก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ละกันหนูป้าจะทำในผืนเดียวเนี่ยให้มีร้อยลายกางผ้าออกมาผืนเดียวก็จะได้เห็นลายหมี่ทั้งหมดที่เรารวมเป็นหมี่โบราณรวมอยู่ในผืนเดียวกัน
ซึ่งในผืนหนึ่งเนี่ยครับใน100ลายเนี่ยเป็นของบ้านพวนหมดเลยไหมครับ
ใช่เป็นของบ้านพวนที่เดียวที่รวมหมี่แบบนี้นะคะเป็นหนึ่งเดียวของลพบุรีค่ะอันนี้ก็เป็นมะตุ้มอันนี้ก็ตะวันรับฟ้า
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ก็หมี่เอื้องอันนี้ก็หมี่ขอคล้ายลายของพระองค์เจ้าแต่ว่าของเราก็จะมีเก็บสีแดงไว้
อืม อา
ครับ
ค่ะ
แต่ของพระองค์เจ้านี้จะเป็นขาวอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะลายนี้ก็จะเห็นชัดลายประซิวประสร้อย
อืม
โอ
นี่ๆๆปลาซิวปลาสร้อย
้ปลาซิวปลาสร้อย
แล้วก็อันนี้ลายดอกแก้วค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะอันนี้ลายหัวปลีค่ะรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นร้อยลายอยู่ในนี้นะคะ
ไม่จะบอกว่าไม่ใช่ว่าแต่ละแนวนะแนวหนึ่งก็หลายลาย
หลายลายค่ะ
อืม
อันนี้เป็น
สวยมากครับ
มีสมัยใหม่เลยนะคะเรียกว่า
อืม
สไลด์สีกันไล่สีอืม
เออเขาไล่เนียนมากนะครับเนี่ยเหมือนกราฟิกเลยนะ
ใช่
ค่ะ
บอกตรงช่วงไล่สีเนี่ยเหมือนภาพพิมพ์
ค่ะ
ไม่เหมือนการทอเท่าไหร่เลยอะอ๋อ
การทอ อยู่ที่การทอเราก็ต้องทอให้จับหมายถึงว่าทอให้ลายตรงกันภาษาพวนก็เรียกว่าทอให้จับลายนี้เป็นลายโบราณมันจะเหลือบลึกๆดูมีมิติ
ครับ ครับ
อืม
อืม
แล้วก็เรียกว่าลายกระถางดอกไม้คือเป็นกระถาง
อ๋
อ๋อ
แล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างบน
อ
การทอจะยากมากนี่นะคะ
โอ้โฮเหรอคะ
ครับอันนี้คือลายอะไรครับที่กำลังทำอยู่เนี่ยครับ
ลายขอสิริวัลค่ะลายฟ้าหญิงค่ะ
อืม ครับ
ก็ใช้ได้สีเหลืองเป็นตัวมัดแล้วก็จะมัดเป็นรูปขอสิริวัลฟ้าหญิงสิริวัลนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะมีลายสน
ส่วนไหนที่จะทำให้เกิดลายใช่ไหมคะเราก็มัด
ใช่ที่มัดไว้สีก็จะไม่ซึมเข้า
อื
คือการมัดให้เกิดลวดลายในเส้นได้
ม อ๋อ
ค่ะ ลายขอสิริวัลเนี่ยเขาจะมีเรื่องเล่าว่า
ค่ะ
มัดขอ10ตัวหมายถึงรัชกาลที่10
ครับ ครับ
รูปหัวใจหมายถึงหัวใจประชาชน
ค่ะ
ตัว S หมายถึงฟ้าหญิงสิริวัล
อืม
ก็จะมีแล้วก็มีลายสนอยู่ข้างล่าง
ถ้าหากว่าเป็นผ้าร้อยลายล่ะครับคุณแม่ครับ
อันนี้ลายขอนี่จะมัด25ลำ
ครับ
ถ้าเป็นร้อยลายก็จะเพิ่มมาอีก49ลำจะเยอะกว่านี้
ความยากของผ้ามัดหมี่ร้อยลายนะครับ นอกจากการมัดหมี่และเล่นลายแล้ว การย้อมสีก็มีความสำคัญและยากเช่นกันครับ ซึ่งกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวน เขาสร้างสรรค์ลายสีให้มีลวดลายแปลกใหม่ต่างจากที่อื่น โดยเฉพาะเทคนิคย้อมสีที่เราเรียกกันว่าหมี่สไลด์ ให้เข้ากับยุคสมัย ที่ไม่ว่าวัยไหนได้ใส่แล้วก็สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครครับ
ไม่น้อยวันนี้สนุกมากเลยค่ะนี่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักชาวไทยพวนของอำเภอบ้านหมี่ขึ้นอีกเยอะเลย
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับมีโอกาสมาที่ลพบุรีนะครับอย่าลืมมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านพวนสำโรงใหญ่แห่งนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยวัฒนธรรมก็ดี ผ้ามัดหมี่ก็สวยเด่นครับ
อันพี่น้องทั้งหลายเผยอยากได้ผ้าสวยๆบ้านหมี่บ้านพวนเชิญมาซื้อที่ กลุ่มสตรีอาสาบ้านพวนเด้อมีผ้าสวยๆงามๆมีทั้งสไลด์มีทั้งหมี่โบราณ เสือและเธอสวยงามได้อนุรักษ์ไทยไว้เด้อ ค่ะ
เราทั้งคู่ต้องขอบคุณแม่น้อยมากเลยนะค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเราก็หมดลงแล้วเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แม่จ๋าแม่พาหนูไปเลือกผ้าแบบว่าเอาที่เดาใจของคุณน้ำผึ้งอ่ะน่าจะชอบแบบไหนหนูว่าร้อยลายดีไหม
ค่ะ เออ